วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ อ่า ก็แก่ไปทุกวันทุกวันเนาะ อ่า สำหรับร่างกายจะจิตใจมันไม่แก่ อ่ะ มันทำไมจิตใจไม่แก่ เพราะมันไม่ตายไง อ่ะ เพราะมันไม่มีตัวมีตน มันเป็นแค่ความรู้สึกนึกคิดเนาะ ที่มันแก่เนี่ยคือร่างกายนะ นะ วันนี้นะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ ต้อนรับแม่ชีหนึ่งท่าน หนึ่งคนเนาะ พรุ่งนี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็จะบวชพระเนาะ อ่า บวชพระอีก อ่า สามรูป รูปที่สี่คง หยุดก่อนนะ หยุดไว้ก่อน พักไว้ก่อน อ่า คือให้เข้าหน้าก่อนเนาะ ทดสอบก่อน ตอนนี้แม่ชีญาติแม่ชีเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ สองร้อยกว่าแล้วเนาะ อ่า สองร้อยกว่า อ่า ตอนนี้ก็เริ่มไม่มีที่นั่งแล้ว ฮะ เห็นไหม มาก่อนได้นั่ง มาทีหลังยืน เห็นไหม มันเข้าทำรอ <laughs> อ่า เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนาะ แม่ชีเยอะเยอะ เนาะ อ่า หลวงตาว่าปีนี้คงครบสองร้อยห้าสิบแล้วล่ะ ดูดูแล้ว ตอนนี้ก็สองร้อยสิบกว่าแล้วเนาะ อ่า ก็เหลืออยู่ประมาณสิบ สามสิบกว่าเนาะ สามสิบกว่าคน ฮะ <coughs> กุฏิก็ยังทำไปเรื่อยๆยังไม่พอยังไม่ทันเนาะ อ่า อ่า เวลา เราก็ไม่อ่ามันจำกัด นะ ยิ่งก่อนเข้าหน้าฝนถ้าหน้าฝนเลยยิ่งทำอ่าทำทำหยุดหยุดนะเนาะ เพราะนั้นก่อนที่ถึงจะถึงหน้าฝนนี่ก็เร่งมือเข้าหน่อยเนาะพวกทำกุฏิเนาะ ถามว่าการมีแม่ชีมีพระมาบวชมากๆเนี่ยเนาะ อ่า ดีไหมดียิ่งนะหลวงตาว่าไม่ใช่ดีธรรมดา ดียิ่งนะ เพราะว่ามีกุลบุตรกุลธิดาเข้ามาบวชมาฝึกมาหัด มาขัดมาเกลามาข่มใจตัวเอง เนาะ นี่แหละศาสนาถึงเจริญขึ้น อ่า ถ้าศรัทธาลดลงนั่นแหละเขาบอกอ่ะ อ่า คนลดลงนะ นั่นแหละศรัทธาเสื่อม แต่ถ้ามีอะไรเจริญขึ้นเพิ่มขึ้นเขาเรียกว่า อ่าเจริญขึ้นเพิ่มขึ้นนี่ศาสนาเราเป็นอย่างนี้ เนาะ วันนี้ก็ขอ อนุโมทนานะกับตะวัน อ่าสเต็กเนาะชลบุรีนะ ตะวันสเต็กเนาะ ที่มาทำอะไรนะ ไม่ใช่กุ้งฝอยละตอนนี้ เออครูบาสิทธิ์บอกกุ้งแรปเตอร์ว่างั้น <laughs> อ่า บอกเออมีอ่าหรือเรียกว่ากุ้งมังกรน่ะนะฮะ อ่าแต่หลวงตาเป็นคนอีสานเป็นคนบ้านนอกกินไม่เป็นหรอกเนาะ กินเป็นแต่กุ้งฝอยเนาะ กุ้งเต้นไปงั้น นะ ก็ขออนุโมทนาด้วยเนาะ ตั้งอกตั้งใจมีศรัทธา ทั้งครอบครัวเลยตะวัน อ่าสเต็กเนาะตะวันสเต็กเนาะ อยู่ชลบุรี ตะวันสเต็กเนาะ แล้วก็ขออนุโมทนาญาติธรรมที่นำข้าวสารและปัจจัยนะจากอำเภอม่วงสามสิบเนาะ มาถวายวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ก็ขอสาธุการด้วย เนาะ สำหรับพระเจ้าพระสงฆ์ อ่า อ่า ถ้าที่นั่งไม่พอเราก็สลับกันก็ได้นะ นั่งให้เต็ม อ่า พอเต็มที่อาสนะแล้ว อ่า พวกที่เหลือก็ อ่า ไปฉัน อ่า ที่อื่นก็ได้นะ เอาแค่เต็มลงสลับกันเนาะ อ่า เพราะหลวงตาไม่สามารถที่จะต่อศาลาได้แล้ว ต่อหอฉันได้อีก ถ้าต่อก็ต้องทุบส้วมแล้วล่ะ ถ้าทุบส้วมก็เขาทำนองกูยิ่งไปว่าเขาทุบส้วมหนีพญานาคอยู่ ฮะ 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 คือยากแล้วล่ะ ฮะ ถ้าไม่ทำแบบตัวแอลออกไป คงไม่จบ ก็ถือว่า ย้อนสอนกลับมาก็แล้วกัน นะ นะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ มีพระเจ้าพระสงฆ์แม่ชี จำนวนมากเนาะ หลวงตาก็พยายามทำ อ่า ที่อยู่อาศัย อ่า ตามอัตภาพ ทำกุฏิเล็กๆเนาะ ไม่ใช่วัด วัดเราไม่ใช่วัดท่องเที่ยว เป็นวัดปฏิบัติเนาะ อ่า ไม่มีอะไรมากมาย นะ อยู่กันแบบ นักปฏิบัติจริงๆเลยเนาะ อ่า เมื่อวานก็ไป เอ่อ เมื่อเช้าเนี้ย หลวงตาก็ไปสำรวจ ทางฝั่งเฟสห้า นะ ก็ไปเห็น บ่อน้ำที่เขาเจาะนิดเดียวเขาก็มีน้ำใช้เยอะแยะเนาะ อ่า ทางฝั่งโน้น ทางตามร่องน้ำ เขาเจาะบาดาลนิดหนึ่งน้ำเขาเยอะแยะเนาะ อ่า แต่พวกเราก็มาสำรวจอยู่แถวๆกุฏิครูบาโยง นะ คือไปที่อื่นไม่เป็นไง เจาะลงไปก็ไม่มีน้ำเนาะ ต้องเฟสห้านะ เฟสห้าตามร่องน้ำนะมี จำไว้นะ น้ำมันจะอยู่แถวๆร่องน้ำ ถ้าไม่มีร่องน้ำก็จะไม่มีน้ำ ฮะ ต้องดูนะ ความ อ่า ดูมันความชุ่มชื้นมันมีอยู่ อ่ะ นี่ถ้าหลวงตาเป็นผู้สำรวจในป่านี้เจาะได้หลายบ่อแล้ว เพราะหลวงตารู้ว่าบ่อไหน ตรงไหนมีน้ำ อ่ะ ปกติหลวงตาเห็นไหมไปเจาะที่ไหนก็มีน้ำ อ่ะ โดยไม่ต้องไปใช้อะไรอ่ะ ไอ้ ไอ้ผีบอกเลย ชี้บอกตรงนี้มีก็มีจริงๆอ่ะ แต่ทีนี้ไอ้พวกเจาะเนี่ยมันเจาะแค่สามสิบเมตร สี่สิบเมตร มันก็ว่าหกสิบเมตรอย่างเงี้ย มันก็เลย อ่า พอมีน้ำนิดหน่อยมันก็เลิกเจาะ นะ มักง่ายเนาะ ทีนี้ หลวงตาก็จะเรียกประชุมอยู่เรียกครูบาอะไรนะบาบอม แล้วก็ ผู้เกี่ยวข้องกับเรื่อง อ่าแล้วมาหาหลวงตาด้วยฉันเสร็จเนาะ อ่าคือ อ่า ชักยังไงอยู่เนาะ ถ้าเรา ไม่รีบทำน้ำก่อนเนี่ย เราก็จะ ค่าใช้จ่าย มากเพิ่ม มากจริงๆนะ วันละสิบคันรถสิบกว่าคันรถเนี่ย คันรถคันรถละพันนะเนาะก็หมื่นกว่าบาท น้ำใช้อะเนาะ ต้องรีบต้องรีบอย่าไป เฉยๆอยู่ไม่ให้ตามมันต้องเร่งอะไร เร่ง ถ้าใครไม่เจาะไปหาคนอื่นมาเจาะอย่างเงี้ย ไม่ใช่นัดวันนั้นวันนี้นะมันก็เป็นธรรมดา พวกคนมันก็ถึงเป็นอยู่อย่างนี้ไง ต้องไปเร่งมันมันไม่มีเจ้าเดียวหรอกเจ้าบาดาล ก็พยายามจะให้ มีน้ำใช้แบบ มีสแปร์ด้วยเนาะ วันนี้หลวงตาก็ว่าจะแวะไปดูที่เขาขุดบ่ออยู่ น้ำนี่มันสำคัญเด้น้ำใช้นะ ตอนนี้หลวงตายอมยอม ยอมเดือนหนึ่งอะ ยอมเสีย อ่า อ่าลดน้ำนะ เดือนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณเกือบสี่แสนนะนะเฉพาะค่าน้ำใช้ เดือนเดียวนะถ้าคันรถละละพันเนี่ย นะ มันต้องเจาะละ เราเจาะแค่ หมดไปแค่สองแสนสามแสนเนี่ยฮะ เราใช้ได้เป็นตลอดปี อันนี้เดือนเดียวสามแสนกว่าไม่ไหว เราต้องรีบนะ เพราะฉะนั้น การทำงาน ต้องเอา อ่าสิ่งที่จำเป็นที่สุด เป็นโครงการเร่งด่วนก็คือน้ำเนาะ ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะเรามีงบประมาณให้อยู่แล้ว นะ ฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีงบประมาณไม่มีอะไรให้มันมันค่อยว่าไปเรื่องหนึ่ง ฮะแต่นี่เรามีฮะ เต็มที่เลยนะ รู้จะสงสัยกูจะลงไป <laughs> คอนโทรลเองนะว่า <laughs> เนาะเห็นเออแล้วเฉยเลยลมกันแล้วกัน คนอื่นช่างหัวมันอย่างเงี้ย ฮะ กูเคยเจอมาแล้ว ใช่ไหม ครูบานั่นพอซ่อมเครื่องเสร็จถอดทิ้งไว้ ตัวเอง อาบน้ำ เต็มถังแล้วว่า ลองไว้คนอื่นช่างหัวมัน เนี่ยคนเป็นอย่างเงี้ย ฮะ มันไม่คิดถึงคนอื่นก่อน ฮะเห็นแก่ตัว ธรรมดานะรักษาดูแลไว้ดีๆนะไอ้ตัวเนี้ย นะ ถ้าให้คนอื่นกินก่อนนะสบายนะนะ อ่าคนอื่นกินให้อิ่มก่อนตัวเองกินทีหลังก็ได้เนาะ จริงไหม อืม โอ้ หลวงพ่อคือหักข้อกุ้งใส่บาตร <laughs> เอาแน่นอนเนี่ย โอ้จังได้ก็ได้ดอกเราหูหนวก ไม่เคยได้ยิน ก็ได้ยินอยู่บอกว่าเป็นอย่างเราพี่น้องกัน นะ แล้วบางบ่ได้ได้ตะกี้อยู่บ้านกูตีรถ <laughs> มาบ้าน โอ้เขาก็หูจักว่าสันแล้ววะ ลองเบิ่งทำไม คนแถวบ้านกูเดียวเบิ่งหน้าโดนไห้พุ่นแล้ว นี่แหละนะก็งานเราก็มีแค่นี้สำคัญที่สุดคือน้ำ น้ำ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 ใจก็ได้เนาะ อ่าถ้ามีน้ำใจ อ่า พูดทุกวัน วันนี้พูดเรื่องน้ำ นะ สำคัญที่สุดคือเรื่องน้ำ เช้านี้ไปสำรวจเช้ามืดเลยหลวงตา เพราะฉะนั้นนะ ต้องรีบเร่งที่สุดคือเจาะน้ำให้ได้ ตอนกูจะ ขุดสระเนี่ยโอ้โหมาเสนอกูเยอะเหลือเกินแมคโครก็ พอลงมือขุดตอนนี้หาแมคโครไม่ได้วะมีตัวเดียว ก็แรกก็แรก โอ้ยเนาะ เจริญรุ่งเรืองเหลือเกิน กูเลยกูจะซื้อเองเอาไหม ซื้อเองกูขับไม่เป็นเลย อ่ะตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรณโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวารนาสีริสะนิจังบุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พลังสาธุ